โอเค ขั้นตอนใช้วอนะ เปิดกระเป๋าขึ้นมา อ่ะ เราเลือกวิทยุคลิกขวาใช้ ปิดกระเป๋า แล้วก็กดชิปลูกศรขึ้นข้างบน ชิปค้างแล้วลูกศรขึ้นข้างบน มันจะมีเมนูทั้งหมดตามที่เห็นมุมซ้ายบน อ่ะ เราเลือก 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 เอ่อ คลื่น คลื่นในของหน่วยงานนั้นๆนะ อ่ะ อย่างเช่น ตองเก้า อ่ะ เรากด พอได้ได้คลื่นที่เราจะใช้แล้ว แล้วกด E หนึ่งครั้ง อ่ะ ตอนนี้เราจะเข้าในวอลเขาแล้ว อ่ะ มีใครได้ยินผมไหม
ได้ยินครับ
ชัดครับ
อ่ะ
ปูน
อ้าว
ในกระดาษในกระดาษ
อ่ะ วิธีการ วิธีการเก็บวอลนะ อ่ะ กดชิป
เจอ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 
แล้วลูกศรขึ้น
ทราบทราบกำลังไปเสริม
อ่าแล้วกด เวลากดพูด
ผมล็อกเลยนะ
ใช้ปุ่มแคป แคปล็อกพูด
ล็อกเลยล็อกเลย
ก็ล็อกได้เลย
อ่ากดไวครับทำ
เหตุการณ์ซึ่งหน้า
ถ้าเห็นล็อกได้เลย ถ้าเห็นล็อกได้เลย
การใช้งานก็มีแค่นี้แหละ อ่า ถ้าจะเปิดวอลขึ้นมาใหม่ก็กดชิปลูกศรขึ้นเหมือนเดิม
ช้างรอก่อนอ่ะ
อ่า
จับเลย
กด E เพื่อให้เป็น on คือการปิดวอล อ่า แล้วก็กดชิปลูกศรขึ้น เก็บวอลไป แค่นี้ก็ปิดการใช้งาน